รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไบเล่ความสุขรสผลไม้
ก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจของตนเองนี่คุณเป็นแค่ลูกจ้าง ทำอย่างนี้เกือบ 30 ปีได้เงินเดือนทุกๆเดือน
ผม 30 ปีครับ อือฮึ
อยู่มาวันหนึ่งคุณจะไม่ได้แล้วคุณคิดนานไหมคะ
ครับ ผมเองเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับผมเราไม่ได้ไปมีหุ้นส่วนกับใคร
โอ้โห นี่คุณพลิกชีวิตเลยนะอันนี้นี่คล้ายๆกับการเล่นการพนันเลยนะคะคุณอภิรักษ์
ครับครับ ครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฝ่าวิกฤตกับกฤติกา รายการที่จะช่วยให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคสู่ความสำเร็จ คุณผู้ชมคะการทำธุรกิจของตนเองถือว่าเป็นความเสี่ยงอาจจะทำให้คุณเจ๊งได้นะคะแต่แขกรับเชิญของเรากล้าที่จะเริ่มธุรกิจใหม่เพราะเขามีแรงบันดาลใจที่ท่วมท้นเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากกึ๋นเบื้องลึกทำให้เขาสู้ในแวดวงที่เชี่ยวกรากมากไปด้วยคู่แข่ง เขาทำได้อย่างไรและประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เราไปพบกับเขาด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณอภิรักษ์ชีวเสถียรพรขอบคุณที่มาร่วมฝ่าวิกฤตกับดิฉันนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับยินดีครับ
ดิฉันทราบมาว่ากว่า30ปีที่คุณอยู่ในแวดวงธุรกิจเคมีภัณฑ์
ครับ ครับ
เริ่มต้นได้อย่างไรคะ
ก็เป็นปกติของคนที่เพิ่งจบใหม่นะฮะ
อ๋อไฟแรง
ก็ ครับผมก็ทำงานกับบริษัทเคมีภัณฑ์ใหญ่
อ๋อก็คือจบใหม่แล้วเขาจ้างเราให้มาทำงานในฐานะอะไรคะหน้าที่อะไรคะ
ครับผม ในฐานะผู้แทนตลาดนะครับผม
คุณอภิรักษ์ก็ทำการตลาดให้กับบริษัทที่ขายเคมีภัณฑ์
ใช่ครับผม
ทำให้กับบริษัทกี่ปีคะ
ก็ประมาณสัก4-5 ปี
4-5 ปี
ครับผม
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
จากนั้นก็เปลี่ยนครับผม
เพราะอะไรคะไฟหมดหรือไฟมันแรงขึ้น
ผมว่ามันแรงขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราสำคัญที่สุดนะคุณอ้อว่าเราต้องรู้จักตัวตนเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยชอบหรือไม่
ค่ะ คุณ เป็นนักการตลาดแต่คุณจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเคมีอยู่บ้างหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องครับนี่เป็นความชอบที่อยู่ในตัวเราเรามาค้นพบตอนที่เราทำงานว่าเป็นเส้นทางนี้นะ
ค่ะ
น่าจะเป็นเส้นทางที่เราควรจะเดิน
ก็หลังจากทำงานที่บริษัทนี้5 ปีแล้ว
ครับ ครับ
คุณก็พลิกชีวิต
ครับ
มาเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจของตัวเองเหรอคะเพราะไฟแรงมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
โดยใช้พื้นฐานความรู้จากธุรกิจเคมีภัณฑ์
ถูกต้องครับ
มาเป็นธุรกิจอะไรคะ
ก็ยังทำพวกเคมีภัณฑ์อยู่เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ทำมาร่วม30 ปี
ก็ไม่ได้
ครับ
เป็นการก้าวกระโดด อย่างไร้จุดหมายปลายทาง
ถูกต้องครับมันตามเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไปครับ
อ๋อ เริ่มเรียนรู้ได้อย่างไรอะคะ
ครับผมถึงบอกว่าเราต้องรู้ว่าตัวตนเรานี่ชอบหรือไม่ชอบนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในการทำธุรกิจของตัวเองฉะนั้นพอสิ่งที่เราได้จะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็ต้องศึกษานะฮะ
แต่คุณก็จะต้องศึกษายาวหน่อยสิเพราะว่าก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจของตนเองนี่คุณเป็นแค่ลูกจ้าง
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้วการที่จะได้เงินเดือนทุกๆเดือน
อือฮึ
อยู่มาวันหนึ่งคุณจะไม่ได้แล้วถ้าคุณขายของไม่ได้เนี่ยคุณกล้าอย่างไรคะเนี่ย
ครับ ไม่ได้ถูกต้องครับ ครับผมด้วยความมั่นใจและสิ่งที่ประสบการณ์ที่เราทำมาจากบริษัทที่เราอยู่
อันนั้นก็คือ 5-6 ปี
ครับนั่นก็5 ปีนั่นก็ประสบการณ์หนึ่งแต่เนื่องจาก ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบอ่านที่
คุณก็ไปไขว่คว้าหาความรู้ด้วยตนเอง
ถูกต้องครับผม
แล้วความรู้แขนงไหนคะที่คุณชอบมากที่สุดน่ะ
เคมีภัณฑ์เนี่ยมันจะมีหลายหลายหลายแขนงด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะแขนงที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยก็มีหลายแขนงเช่นกันเช่นทางด้านเคมีอาหาร
เคมีอาหาร
เคมีด้านอุตสาหกรรมเคมีด้านเครื่องสำอาง
คุณสนใจหมด
สิ่งที่เป็นความรู้
ค่ะ
เราต้องสนใจ นะครับผมครับ
ทำอย่างนี้ไปจนถึง30 ปีเกือบ 30 ปี
รวม 30ปีครับ ครับ
30 ปีเรียนรู้ด้วยตนเอง
ครับ ถูกต้องครับ
ล้มลุกคลุกคลานอย่างไรบ้างคะเนี่ยมันจะต้องมีช่วงที่เป็นช่วงวิกฤตของคุณน่ะ
อ่าครับ ช่วงวิกฤตก็คือช่วงวิกฤตการต้มยำกุ้ง
โอ้โห
ครับผม
ดิฉันบอกให้
นั่นก็เป็นสิ่งที่ครับผมลำบาก
ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกค่ะที่มีปัญหาเรื่องต้มยำกุ้ง
ครับผม ครับผม
คนเกือบทั่วประเทศน่ะยกเว้นมนุษย์ส่งออก
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ส่งออกนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะนำเข้าว่ามีปัญหาของคุณนำเข้าเหรอสิ
ครับ ถูกต้อง นำเข้าครับผมเป็นปัญหาใหญ่เลย
โอ้
ครับ
แล้วเป็นหนี้เขาเยอะไหมคะ
เป็นระดับหนึ่งครับผมนะครับ
ตอนนั้นคุณต้องกู้เงินมาทำทุนเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรทีเดียวแล้วครับผม
แล้วเงินที่กู้มาทำทุนนี่มันเบิ้ลไหมคะ
ครับ ก็เบิ้ลขึ้นไปนะครับผมแต่ช่วงที่เราทำงานเราก็มีการออมบ้างเพื่อความปลอดภัยในการด้านทำธุรกิจ
อ๋อ ค่ะวิธีการออมเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกิจเขาทำกันยังไง
ครับ คือส่วนที่เรามีกำไรเราก็จะต้องเก็บไว้สะสมไว้นะฮะเพื่อที่จะดูข้างหน้าอนาคตว่าเราจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ค่ะ เอาไม่ให้ผู้ถือหุ้นเป็นผลตอบแทนเหรอคะ
ครับ ผมเองเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับผมเราไม่ได้ไปมีหุ้นส่วนกับใคร
โอ้โห นี่คุณพลิกชีวิตเลยนะเป็นเจ้าของคนเดียวด้วยนะคะ
ครับครับครับผม ครับผม
อันนี้นี่คล้ายๆกับการเล่นการพนันเลยนะคะคุณอภิรักษ์ดอก
ครับแต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นแล้วเราก็จะต้องทำงานเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนถ้าเรากระโดด
ขั้นตอนแรกเป็นอย่างไร
ครับเราก็จะต้องวาง step ที่ว่าเราจะทำอะไรก่อนเมื่อทำสำเร็จแล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยนะฮะในลักษณะอย่างนี้มันจะมีความปลอดภัยนะครับผม
อ๋อก็คือเก็บยอด
ครับ
ต่อเติมไปเรื่อยๆแต่ฐานจะต้องแข็งแกร่ง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับที่พร้อมที่จะมาใช้ได้
คุณอภิรักษ์ฟังดูแล้วนี่คุณเป็นนักธุรกิจที่มีความระมัดระวังพอสมควรนะ
ครับนะถูกต้อง
คุณไม่ชอบที่จะก้าวกระโดด
ถูกต้องครับ
แต่วันหนึ่งคุณก็เปลี่ยนธุรกิจ
ครับ
จากเคมีภัณฑ์ดีๆดีๆเกือบ 30 ปีเปลี่ยนมาเป็นธุรกิจอื่นแต่กลายเป็นธุรกิจอื่นน่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ณตอนนั้นคิดอะไรอยู่คะ
คือถ้าพูดถึงว่าคิดอะไรอยู่นั้นนะฮะ ผมบังเอิญได้ กลุ่มของนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นพอดี
มีผู้ร่วมทุนเหรอคะ
เปล่าครับก็เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่แหละครับ
เขามาหาคุณ
ครับผมก็มาถามผมว่าเขามีเสริมอาหารตัวหนึ่งนะฮะมีผล clinical test นะฮะผู้ที่ทำ test เนี้ย
ค่ะ
เป็นศาสตราจารย์อยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเราเรียกว่า
อ๋อ
คานากาวะ Dental College นะฮะ
มีคนมา approach คุณมีคนมาหาคุณเพื่อที่จะนำเสนอ
ครับ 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 ครับ
แนวโน้มของความสำเร็จของธุรกิจอันนี้คุณคิดนานไหมคะกว่าที่จะเข้าไปแบบเต็ม
ความคิดเมื่อผมเพียงได้ยินได้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นอาหารจากธรรมชาติ
คุณ
ครับ
ณตอนนั้นนี่กี่ปีมาแล้ว
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นก็อยู่ประมาณสัก6 ปี
6 ปีมาแล้วเนี่ยนะอาหารจากธรรมชาติมีเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ เยอะแยะครับครับ
คู่แข่งก็เยอะ
ครับผม
ทำไมคุณถึงกล้าอีกแล้วล่ะคะ
เพราะสินค้าตัวนี้มีประวัติและมีที่มาที่ไปของสินค้าตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นอาหารจากธรรมชาติที่ได้จากเกล็ดปลานี่แหละนะครับแล้วก็มีผลวิเคราะห์ต่างๆ
แล้วมี pattern มีกรณีศึกษาของผลิตภัณฑ์อันนี้
ครับ
ในประเทศอื่นๆไหมคะของการทำธุรกิจน่ะ
เขามีการวิจัยสินค้าประเภทนี้ซึ่งก็ยัง
ค่ะ
ในทั่วโลกนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่สำเร็จ แต่บังเอิญมาสำเร็จอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเขาสามารถที่จะจับโปรตีนหรือเราเรียกคอลลาเจนเนี่ยมาเชื่อม
อ๋อ และประเทศญี่ปุ่นนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากปลาเยอะเหรอคะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อแล้วเขาสกัดออกมาเหรอ
สกัดจากเกล็ดปลาครับ
จากเกล็ดปลาเกล็ดปลาที่เราไม่รับประทานกันนะ
ครับผม ครับผม
ที่เราเอาไปทิ้งๆอะนะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณอ้อ
แล้วเกล็ดปลานี่มันมีอะไรคะ
ครับ ในนั้นจะมีพวกแร่ธาตุเยอะมากเลยครับผมและยังมีตัวโปรตีนด้วยโปรตีนที่อยู่ในเกล็ดปลาเนี่ยเป็นโปรตีนคอลลาเจนนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นโปรตีนที่ร่างกายมนุษย์เรามีอยู่เกือบ 90% ทั้งทุกส่วนของร่างกายแต่เขาสามารถที่จับมา2ตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบเดียวกัน
อ๋อ แต่อันนั้นนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะ
ครับ ถูกต้องครับผม
ในการที่คุณเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
คุณก็จะต้อง
ครับ
มาชั่งดูว่าความสำเร็จนั้นคว้าได้หรือเปล่าอะ
ครับนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องคิดมากแล้ว
คิดมากจริงๆ
ต้องศึกษาเพิ่มเติมอย่างเยอะทีเดียว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะการศึกษาการคิดให้เยอะเนี่ยสามารถที่จะมาต่อยอดธุรกิจได้ดีนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดหรอกค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฝ่าวิกฤตกันต่อค่ะ
ภายในกระดูกเนี่ยเราจะมีไขแดงไขเหลืองนะครับเป็นตัวสร้างเม็ดโลหิตนะฮะหมุนเวียนของร่างกายตลอดเวลาถ้าโครงสร้างกระดูกไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพชีวิตเสียไหมครับ
ใช้เวลา5 ปีเลยเหรอ?
5ปี